เออมันกี่ทุ่มแล้วเนี่ยคุณครอบอุ้ยห้าทุ่มแล้วยังทำคลิปอยู่เลย นั่งสมาธิ แล้วไปนอนกัน ไม่รู้จะตื่นเช้าได้หรือเปล่า ก็ต้องตื่นให้ได้นะคะนะคะ เพื่ออนาคตของครอบครัว มานั่งสมาธิ หลับตาค่ะ หายใจเข้าลึกๆ มาถึงลิ้นปี่ ให้เราค่อยๆสูดลมหายใจเข้ามาที่ลิ้นปี่แล้วค่อยๆปล่อยออก ถ้าเราพุ่งลมหายใจไปที่ทางหัวใจ หัวใจของเราจะทำงานหนัก นะคะ เหมือนลูกเราอะเวลาเขามาบ่นให้ฟังว่าไม่หายใจไม่ออกนะก็เพราะว่าไม่ค่อยทำบุญอะ เราก็พยายามทำบุญแล้วก็แผ่บุญให้ลูกเราอะ แต่จริงอะ ผลบุญทำแทนกันไม่ได้หรอก แต่ว่าถ้าเราเป็นคนทำปฏิบัติก็สามารถแผ่ไปให้เขาได้นะ เทวดาประจำตัวของเขาอ่ะจะได้รับผลบุญอันเป็นทิพย์ ที่สมมติแม่ปฏิบัติ แม่ตื่นรู้คนเดียว สามารถแผ่บุญไปให้ลูก เราได้เลย เขาก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย